สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ AIMSTAR Podcast EP ที่ 90 นะครับ คุณหมอได้มีโอกาสเจอคำถามจากนักธุรกิจ AIMSTAR ใหม่ๆนะครับที่เข้ามาแล้วก็มาถามว่าถ้าอยากสำเร็จเนี่ยอยากจะให้คุณหมอให้คำแนะนำหน่อยนะครับว่าจะต้องทำยังไงนะครับถึงจะสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมสตาร์ได้นะครับ คำถามเนี่ยฟังดูอาจจะเหมือนกับเรียกว่าถ้าจะตอบให้ละเอียดแล้วเราก็ต้องใช้เวลานานมากทีเดียวนะครับ แต่ว่าในทางตรงกันข้ามถ้าจะตอบให้มันสั้นๆนะคุณหมอว่าก็จะแนะนำว่าให้มาเรียนรู้ธุรกิจเอมสตาร์อย่างต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอนะครับสักประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยเรียนไปทำไปเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยพอที่จะเริ่มเข้าใจชัดเจนขึ้นว่าธุรกิจเอมสตาร์คืออะไรนะครับทำแบบไหนจึงสามารถที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้นะครับ แต่ ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณหมอก็มีความรู้สึกว่าถ้าจะตอบในลักษณะว่ามีแนวคิดอะไรบ้างนะครับที่เป็นแนวคิดสำคัญสำคัญนะครับที่จะทำให้เราสามารถสร้างธุรกิจเอมสตาร์ให้ประสบความสำเร็จ คุณหมอก็อยากจะบอกว่ามันมีอยู่4สิ่งที่กำลังจะพูดถึงต่อไปนี้นะครับ ซึ่งจะเป็น4สิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมสตาร์ได้อย่างแน่นอนนะครับซึ่ง มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับข้อที่1นะครับ ให้เราทำธุรกิจเอมสตาร์แบบมืออาชีพนะครับซึ่งมันนับเป็นหัวใจที่สำคัญในการสร้างความสำเร็จเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในธุรกิจเอมสตาร์เนี่ยเรามักจะได้ยินอยู่เสมอๆนะครับว่าถ้าเราเป็นแบบไหนองค์กรของเราก็จะเป็นแบบนั้น เราทำอะไรแบบไหนคนในองค์กรของเราก็จะทำตามแบบเดียวกับที่เราทำนั่นแหละนะครับ เพราะว่าการกระทำของเราเนี่ย มันถือเป็นการสื่อสารถือเป็นการถ่ายทอดแนวคิดมุมมองหรือว่าวิธีการต่างๆในการสร้างธุรกิจเอมสตาร์ที่เกิดจากตัวเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเป็นต้นแบบให้กับองค์กรของเราให้เขาได้ก๊อปปี้หรือว่าลอกเลียนแบบเพื่อนำไปใช้ในการสร้างธุรกิจเอมสตาร์เพราะเขาคิดว่า ต้องทำแบบที่เขาเห็นนี่แหละแบบที่เราทำนี่แหละจึงสามารถประสบความสำเร็จได้ ภาพที่เขาเห็นการกระทำของเรามันจะติดตาติดใจ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยจำแล้วก็นำไปปฏิบัติต่อผู้คนในองค์กรของเขาต่อไป อะไรบ้างนะครับที่เราจะเรียกว่ามีความเป็นมืออาชีพนะครับคุณหมอก็อยากจะยกตัวอย่างง่ายๆที่มันใกล้ตัวนะครับอย่างเช่นคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเขาจะมองภาพลักษณ์ภายนอกของเราเนี่ยเป็นอันดับแรกถูกไหมครับ ภาพลักษณ์ของเราเนี่ยมันคือการสร้างความมั่นใจนะครับเมื่อเราไปเจอเขาเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเห็นเราในภาพลักษณ์แบบไหน นั่นก็คือสิ่งซึ่งสะท้อนความเชื่อมั่นในการนำพาองค์กรไปสู่ความสำเร็จ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเวลาเราไปเจอเพื่อนของเราซึ่งเราอาจจะรู้จักกันมานานหลายปีเลยทีเดียว แน่นอนนะครับ เพื่อนของเราเนี่ยเขาก็เคยเห็นภาพลักษณ์ของเรามาตั้งแต่อดีต แต่วันนี้เขาเจอเราในภาพลักษณ์ใหม่ แต่งกายดูดีมีรสนิยม ดูสง่างาม ดูน่าเชื่อถือ ดูแล้วก็เหมือนกับคนประสบความสำเร็จในชีวิตเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยความประทับใจเมื่อแรกพบกันในครั้งปัจจุบันหรือในครั้งนี้เนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดเพื่อนของเราให้เกิดความรู้สึก อยากจะรู้จักเรามากขึ้น อยากจะอัปเดตชีวิตของเรา อยากจะรู้ว่าเราไปทำอะไรมา เขาอยากจะฟัง อยากจะคุย อยากจะรู้ว่าเราทำอะไรบ้าง เราถึงสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ดูดีขนาดนี้ ทำไมเราถึงเป็นคนใหม่ที่ รู้สึกว่าเขาก็อยากจะเป็นเหมือนกับเรา การได้เจอกันในภาพลักษณ์แบบนี้คุณหมอว่ามันจะทำให้เรารู้สึกได้เลยนะครับว่าโอ้ง่ายมากๆเลย ถ้าหากวันนี้เราอยากที่จะสปอนเซอร์เขา หรือเราอยากที่จะเปิดโอกาสส่งมอบโอกาสทางธุรกิจเอมตาให้กับเขา เพราะเขามีความเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาเห็นก็คือภาพลักษณ์ของเรานั่นเอง แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราไปเจอเพื่อนของเราซึ่งรู้จักกันมานานแบบเนี้ย เขาเคยเห็นภาพลักษณ์ของเราในอดีต แต่มาวันเนี้ยเขาก็เจอเราในภาพลักษณ์แบบเดิมๆ อาจจะดูแย่ลงในบางครั้ง เช่น บางครั้งเราเจอเขา แต่เราแต่งกายแบบใส่เสื้อยืดรองเท้าแตะอะไรอย่างเงี้ย ดูแล้วบุคลิกก็ไม่สง่างามไม่น่าเชื่อถือ ไม่มีอะไรที่ทำให้เกิดความรู้สึกเลย ว่าชีวิตของเราดีขึ้นกว่าแต่ก่อน และแน่นอนการสร้างความมั่นใจมันก็ไม่เกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าเราจะบอกเล่าหรือนำเสนอเรื่องราวของธุรกิจเอมสตาร์โอกาสในธุรกิจเอมสตาร์เราจะพูดเอมสตาร์ให้มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่สิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นกับเขาได้ เพราะว่าเขา เห็น สิ่งที่เขาเคยเห็นก็คือภาพลักษณ์ของเราซึ่งยังเหมือนเดิมหรือว่าแย่กว่าเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นคือแสดงให้เห็นถึงความไม่เป็นมืออาชีพของเรานั่นเอง อีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะยกตัวอย่างก็คืออย่างเช่นในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีรอบการเรียนรู้แบบออนไลน์ที่เรารู้จักกันดีก็คือ Zoom Meeting นั่นเอง ซึ่ง Zoom Meeting เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องมือที่สร้างความสะดวกสบายให้กับทุกๆคนนะครับ ไม่ต้องเดินทางมาประชุม ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการมาประชุม แต่ด้วยความสะดวกสบายของการทำ Zoom Meeting ทุกคนนั่งอยู่ที่บ้านของตัวเองเนี่ยบางครั้งนะครับ ความสะดวกสบายอันนี้แหละ ที่มันอาจจะทำให้เราขาดความเป็นมืออาชีพในการทำธุรกิจเอมตาได้เช่นเดียวกัน การทำธุรกิจแบบมืออาชีพในกิจกรรมของ Zoom Meeting หรือการเข้าร่วม Zoom Meeting เราจะต้องเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่รู้ว่านี่คือการประชุมเพื่อสร้างธุรกิจ การประชุมเพื่อสร้างองค์กรของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือเราจะต้องเตรียมตัวเองอย่างดีก่อนที่เราจะเข้าร่วมการประชุม เราจะเข้าร่วมการประชุมตรงเวลาหรือว่าก่อนเวลาเพียงเล็กน้อย ภาพลักษณ์ของเราใน Zoom Meeting ก็นับว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลย เราอาจจะคิดว่าสบายๆนั่งอยู่ที่บ้านนะครับ แต่งตัวแบบไหนก็ได้นะครับ แต่อย่างที่คุณหมอบอกอย่าลืมนะครับ ว่านี่คืองานสร้างธุรกิจของเรา ภาพลักษณ์ที่องค์กรของเราหรือว่าคนใหม่ๆที่เข้ามาร่วม Zoom Meeting กับเรา เขาก็จะเห็นเรา คือเขาเห็นเราแบบไหน มีความเป็นมืออาชีพขนาดไหน ภาพของเราที่เขาเห็นจะสร้างความมั่นใจให้กับเขาได้มากน้อยแค่ไหน นั่นคือผู้นำในองค์กรที่เขากำลังจะเข้ามาสร้างชีวิตไปด้วยกัน เช่นสมมุติว่าการแต่งกายนะครับ แม้ว่าเราจะนั่งประชุมอยู่ที่บ้านนะครับ แต่เราก็ต้องคิดว่านี่คือการสร้างธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ของเรา ท่าทางการแสดงออกของเราระหว่างการประชุมเป็นแบบไหน การจดจ่อต่อการฟังการเรียนรู้ หรือว่านั่งหาว ง่วงนอนตลอดเวลา หันซ้ายหันขวาตลอดเวลา มีอาการเบื่อหน่าย ไม่ให้ความสนใจในการประชุม ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย downline ของเราเนี่ยเขาก็จะรู้สึกได้ แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าอ๋อการประชุมก็งั้นๆแหละนะครับ ไม่ได้มีความสำคัญอะไร ฟังไปก็พอที่จะฟังได้ ขนาดคนที่เขาบอกว่าตั้งใจมาทำธุรกิจเนี่ยเขายังไม่ค่อยสนใจจะฟังสักเท่าไหร่เลย ถ้าเป็นแบบนี้ในครั้งต่อไป downline คนนี้ของเราเขาก็อาจจะไม่อยากมาเข้าร่วม Zoom Meeting อีก เพราะเขารู้สึกว่ามันไม่ได้มีความสำคัญอะไร การแสดงออกทุกอย่างของเราที่มันไม่เป็นมืออาชีพ เราก็อาจจะไม่สามารถเรียกความมั่นใจจากองค์กรธุรกิจของเราได้ เราก็จะเห็นได้ว่าเราไม่ได้เป็นผู้นำที่กำลังสร้างธุรกิจแบบมืออาชีพนั่นเอง ความมั่นใจในองค์กรเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ มันคือการสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ที่จะนำพาเราทุกคนไปสู่ความสำเร็จ ทุกคนต้องการผู้นำที่เป็นมืออาชีพ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราทำแบบไหน downline ของเราเขาก็จะทำแบบนั้น เช่นสมมุติว่าถ้าเราใส่เสื้อกล้ามมาประชุม หรือว่าเราปิดกล้องซูม เราคิดว่าในครั้งต่อๆไป downline ของเราจะแต่งตัวแบบไหน เขาจะเปิดกล้องหรือเขาจะปิดกล้องกันแน่ เขาจะสนใจการประชุมจริงๆไหม หรือว่าเขาแค่ login เข้ามา ให้เรารู้ว่าเขา login เข้ามาแล้ว แต่ในความเป็นจริงเขาอาจจะไม่ได้ฟังอะไรเลย ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย ดังนั้นเนี่ยจึงเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าการทำธุรกิจเอมตาแบบมืออาชีพเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่มีความสำคัญมากๆ ที่จะทำให้องค์กรธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตแบบมีพลัง แล้วก็ก้าวเดินไปในเป้าหมายที่ทุกคนตั้งใจ การทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีเนี่ยมันชัดเจน เสียงมันดังมากกว่าคำพูดที่เราบอกให้เขาทำ เพราะว่าคนสำเร็จคือคน ทำแบบมืออาชีพนั่นเอง ข้อ 2 สิ่งที่สำคัญต่อความสำเร็จในข้อนี้ก็คือเราต้องยอมรับและก็เข้าใจอย่างลึกซึ้งนะครับว่าทุกๆความสำเร็จเนี่ยย่อมมีเงื่อนไขเป็นตัวกำหนด เงื่อนไขคือเครื่องมือที่จะวัดประสิทธิภาพของการสร้างความสำเร็จ เป็นเครื่องมือที่จะวัดประสิทธิภาพของการทำงาน ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเราต้องการเป็นนักธุรกิจเอมสตาร์ระดับ Ruby Star เงื่อนไขของการเป็น Ruby Star ก็คือการมียอดธุรกิจทีมอ่อน 200,000 PV ต่อเดือน อย่างน้อย 3 เดือนในรอบปีบัญชี แล้วเราจะต้องให้การสปอนเซอร์ส่วนตัวตั้งแต่ 30 Supervisor ขึ้นไป และนี่คือเงื่อนไขที่จะทำให้เราเป็น Ruby Star ได้รับการรับรองเกียรติรางวัล ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจเงื่อนไขตรงนี้ แต่เราบอกว่า ตอนนี้เราเต็มที่กับธุรกิจมากๆเลย เรารักการเรียนรู้มากๆ เราเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เราเป็นคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจน เราเป็นคนที่สู้ไม่เคยถอย แต่ เราไม่เคยมียอดธุรกิจทีมอ่อน 200,000 PV ต่อเดือนเลยสักครั้งเดียว เราก็ไม่สามารถที่จะนับคุณสมบัติการเป็น Ruby Star ได้ หรือเราจะบอกว่าเรามีปริมาณผู้คนในองค์กรเราจำนวนมากเลยนะ เป็นหมื่นคนเลยทีเดียวแต่ยอดธุรกิจทีมอ่อนของเราก็ไม่เคยถึง 200,000 PV เลยสักครั้งเดียว แบบนี้เราก็ไม่สามารถที่จะนับคุณสมบัติการเป็น Ruby Star ได้เช่นเดียวกัน ในเงื่อนไขตามตัวอย่างเนี้ย การที่เราจะมียอดธุรกิจ ทีมอ่อน 200,000 PV ซึ่งมันเกิดมาจากการใช้สินค้าของผู้คนในองค์กรของเรา หรือเครือข่ายผู้บริโภคในองค์กรของเรานั่นเอง ซึ่งแน่นอนนะครับ ถ้าเราเข้าใจเงื่อนไข เราก็จะรู้ว่าปริมาณผู้คนในองค์กรของเราเนี่ยถ้ามีจำนวนน้อย โอกาสที่เราจะมียอดธุรกิจทีมอ่อนถึง 200,000 PV ต่อเดือน มันก็เป็นไปได้ยากมากๆ เราจึงจำเป็นที่จะต้องมีปริมาณผู้คนในองค์กรจำนวนมากขึ้น ซึ่งนั่นหมายถึงว่าเราจะต้องมาดูว่าเงื่อนไขที่มีการกำหนดไว้นั้นเนี่ยเราจะต้องทำเท่าไหร่ อันดับแรกสุดเลยก็คือเราจะต้องทำให้องค์กรของเราเนี่ยมีจำนวนผู้คนเข้ามาจำนวนมากก่อน นะครับหรือเราเรียกว่าการสร้างเครือข่ายขนาดใหญ่ ซึ่งมันจะเป็นปัจจัยแรกที่จะทำให้เรามีโอกาสที่จะมียอดธุรกิจทีมอ่อน 200,000 PV ขึ้นไปต่อเดือน แต่ดังที่ได้กล่าวแล้วนะครับว่า คือมันก็ไม่ได้เสมอไปนะครับว่าเวลาเรามีผู้คนจำนวนมากๆแล้วเนี่ยเป็นหมื่นคนหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะมียอดธุรกิจทีมอ่อนถึง 200,000 PV ต่อเดือน เพราะว่าในเงื่อนไขเนี่ยมันยังมีรายละเอียดที่ลึกลงไปกว่านั้นอีก ถ้าเรามีผู้คนจำนวนมาก แต่ว่าผู้คนของเราไม่มีใครใช้สินค้า มีแต่คนสมัครเข้ามาแล้วก็อยู่เฉยๆ แบบนี้เนี่ยเราก็คงนึกภาพออกว่าเราจะมียอดธุรกิจทีมอ่อน 200,000 PV ต่อเดือนเนี่ยได้ยังไง ซึ่งนั่นหมายถึงว่าโดยเงื่อนไขแล้วเนี่ยมันมีรายละเอียดที่เราจะต้องทำความเข้าใจอย่างชัดเจน ในเงื่อนไขต่อไปว่าเรามีคนจำนวนมาก และเราจำเป็นที่จะต้องส่งมอบเรื่องราวของสินค้าให้กับผู้คน ให้ผู้คนได้เข้าใจ ให้ผู้คนได้รู้สึกที่อยากจะใช้สินค้าแบบเดียวกับเรา ทำให้เกิดยอดธุรกิจเกิดขึ้นในองค์กรของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีผู้คนมากเพียงอย่างเดียว ก็ยังไม่ได้เป็นตัวที่จะการันตีหรือบอกว่าเราจะเป็น Ruby Star ได้ ถ้าเรายังไม่ได้ให้ความสำคัญ กับเรื่องราวของการเรียนรู้ เรื่องราวของสินค้าที่จะสามารถถ่ายทอดไปสู่ผู้คนให้ผู้คนใช้สินค้าได้ เราก็ยังไม่สามารถที่จะเป็นนักธุรกิจเอมตาระดับ Ruby Star ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า เราจะต้องศึกษาเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจกับทุกความสำเร็จที่บอกว่ามีเงื่อนไข และในเงื่อนไขนั้นเนี่ยมันมีรายละเอียดที่ลึกซึ้งอะไรที่เราจะต้องทำความเข้าใจให้ครบทุกมิติ เราจึงสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมาทบทวนดูนะครับว่าวันนี้เรามีเป้าหมายที่จะประสบความสำเร็จในระดับไหน และเงื่อนไขเนี่ยมันคืออะไร นะบวกกับสิ่งที่เราจะต้องทำให้เงื่อนไขมันเกิดขึ้นมันคืออะไร เราจะต้องทำมันมากน้อยแค่ไหน เราจึงสามารถจะประสบความสำเร็จและเป็นไปตามเงื่อนไขนั้น ข้อ 3 การจดจ่อและลงมือทำอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะประสบความสำเร็จ ฟังดูมันเหมือนง่ายนะครับว่าเราจะต้องทำทำทำ จนกระทั่งเราประสบความสำเร็จ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีสักกี่คนนะที่สามารถจะทำทำทำจนประสบความสำเร็จ คนที่สามารถจะทำทำทำจนประสบความสำเร็จได้นั้นเนี่ยเขาจะต้องจดจ่ออยู่กับมันมากขนาดไหน เขาจะต้องเต็มไปด้วยพลังของความเชื่อมั่น พลังของความศรัทธาต่อเป้าหมาย พลังของการมีพันธสัญญาต่อเป้าหมายที่รุนแรงขนาดไหนเหรอเขาถึงสามารถจะประสบความสำเร็จ นั่นหมายถึงว่าเขาจะต้องมีแรงบันดาลใจที่มากพอ เขาจะต้องมองเห็นภาพความสำเร็จของเขา เขาจะต้องรู้สึกตื่นเต้นกับมันทุกครั้งที่เขาได้ออกไปสร้างงานออกไปสร้างธุรกิจ สิ่งที่เขาจะได้รับ เขาจะรู้สึกว่านั่นคือโอกาสของชีวิตของเขา เขาจะรู้สึกกระตือรือร้นกับมันอย่างมาก เขาจะรู้สึก ที่อยากจะลงมือทำมันทุกๆวันทุกๆสัปดาห์ทุกๆเดือน จนกระทั่งสำเร็จตามเป้าหมายที่เขาต้องการ เขาจะต้องสามารถเอาชนะใจตัวเองให้ได้ และก็เข้าใจได้ว่าการสร้างความสำเร็จ มันไม่ได้ประสบความสำเร็จในทุกๆ ครั้งที่เขาออกไปสร้างเนื้องาน แต่ยิ่งเขาสะสมเนื้องานมากเท่าไหร่ สะสมความสำเร็จมากเท่าไหร่ รวมไปจนถึง สะสมความล้มเหลวมากเท่าไหร่ นั่นก็คือโอกาสของเขาที่เขาจะก้าวเข้าสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายที่เขาตั้งใจไว้ เพราะฉะนั้นการจดจ่อและลงมือทำอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะประสบความสำเร็จ มันคือ การที่เราสามารถที่จะใช้หัวใจของเรา จิตใจอันเข้มแข็งของเราที่จะ ลงมือทำ จนกระทั่งเราสามารถพิชิตมันได้ ข้อ 4 อย่าหยุดเร็วเกินไป คำว่าอย่าหยุดเร็วเกินไปหมายความว่าอย่างไรนะครับจากประสบการณ์ที่คุณหมอเห็นมาตลอดก็คือหลายคนเนี่ยเมื่อก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจเอมตาแล้วก็เริ่มต้นทำธุรกิจเอมตา บางคนเนี่ยเดือนแรกนะครับเขาก็สามารถที่จะพิชิตตำแหน่ง Bronze Star ได้ละ แต่พอเดือนถัดไปเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะรักษาตำแหน่งเดิมเอาไว้ได้หรือว่าแม้กระทั่งจะเติบโตเพิ่มขึ้นจาก Bronze Star อีกเล็กน้อยก็ยังไม่สามารถทำมันได้มันเป็นเพราะอะไร ส่วนหนึ่งเลยก็ต้องบอกว่ามันเป็นเพราะว่าในเดือนถัดไปนั้นเนี่ยเขาหยุดเร็วเกินไปเขาหยุดทำงานหรือว่าเขาทำงานน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้านั้นนั่นเองทำให้เขาไม่สามารถที่จะรักษาความสำเร็จหรือทำให้ความสำเร็จของเขาเนี่ยมันก้าวไปสู่ความสำเร็จที่สูงขึ้นได้ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างของระดับความสำเร็จในระดับต้นๆเท่านั้นแต่ว่าถ้าเราเนี่ยมองไปในทุกๆระดับของความสำเร็จแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นระดับความสำเร็จขนาดไหนไม่ว่าจะเป็น Silver Star Gold Star Platinum Star Ruby Star หรือสูงขึ้นไปก็ตามทุกๆความสำเร็จนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องคิดอยู่เสมอว่าอย่าหยุดเร็วเกินไป บางครั้งเนี่ยนะครับเรารู้สึกว่าเราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้ว เราเคยทำได้แล้ว แล้วเราก็มัวแต่ชื่นชมภาคภูมิใจกับความสำเร็จเดิมๆที่ผ่านมาของเรา แล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยเริ่มทำงานน้อยลง หยุดทำงานหรือในอีกมุมนึงก็คือพักเร็วเกินไป ความสำเร็จในการสร้างธุรกิจเอมตามันคือการสร้างความสำเร็จที่จะทำให้เราเกิด passive income ความสำเร็จที่มันจะทำให้เราได้รับรายได้มีอิสรภาพทางการเงินและเวลาตลอดไปเมื่อเราทำงานไม่ได้หรือว่าเมื่อเราไม่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้วแต่ความสำเร็จผลลัพธ์ของผลงานที่เราได้ทำไว้เนี่ยมันยังสามารถที่จะส่งต่อให้กับลูกหลานของเราได้ นั่นหมายถึงเราจะต้องประสบความสำเร็จให้มากพอเราจะต้องประสบความสำเร็จจนกระทั่งเราได้เห็นอย่างชัดเจนว่าองค์กรของเราเนี่ยมีความแข็งแรง แล้วอะไรล่ะที่มันจะแสดงให้เห็นถึงความแข็งแรงขององค์กรธุรกิจสิ่งนั้นก็คือการสร้างเครือข่ายผู้นำหรือพูดง่ายๆเลยก็คือเรามีองค์กรของผู้นำจำนวนเท่าไหร่ที่แข็งแรงเรามีจำนวนผู้นำมากน้อยแค่ไหนที่ประสบความสำเร็จที่อยู่ในองค์กรธุรกิจของเรา เรามีผู้นำที่เป็นระดับ Platinum Star หรือ Diamond Star จำนวนมากแค่ไหน ยิ่งเรามีนักธุรกิจเอมตาระดับ Platinum Star หรือ Diamond Star เกิดขึ้นในองค์กรของเรามากเท่าไหร่มันจะยิ่งเป็นเครื่องการันตีให้เราเห็นถึงความสำเร็จของเราว่านั่นคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เป็นความสำเร็จที่มั่นคงและถาวร ดังนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เนี่ยนะครับเมื่อเราประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยแต่เราหยุดเร็วเกินไปหรือเราพักเร็วเกินไป ในอีกมุมหนึ่งก็คือเราตกอยู่ในหลุมสบายหรือเขาเรียกว่า comfort zone นั่นเอง ในขณะที่ความแข็งแรงในองค์กรของธุรกิจของเราเนี่ยมันอาจจะยังไม่มากพอ มันเหมือนกับเวลาที่เราเนี่ยนะครับจะสร้างตึกสมมุติว่าเราจะสร้างอาคารขึ้นมาเนี่ยสัก100ชั้นอันนี้คุณหมอแค่สมมุตินะครับว่าสมมุติว่าในอาคารที่เราจะสร้าง100ชั้นเนี่ยเราต้องตอกเสาเข็มนะครับ ในแต่ละเสาเนี่ยเราต้องตอกลึกลงไปในดินเนี่ย50เมตรแล้วเราต้องใช้เสาเข็มทั้งหมดเนี่ยสมมุติว่า50เสาเข็ม แต่เวลาเราตอกลงไปเนี่ยตอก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 ลงไปเนี่ยแล้วมันก็ได้แค่20เมตรเนี่ยลึกแค่20เมตรแล้วตัวเราเองเราก็รู้สึกว่าโอ้โห20เมตรก็เยอะแล้วอ่ะมันพอแล้วนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยพอเราตอกลงไป1เสา2เสาเราตอกไปได้แค่20เสาอะไม่ถึง50เสาเราก็รู้สึกว่ามันก็เยอะเหมือนกันนะนี่มันก็แน่นไปหมดแล้วอะ แล้วเราก็หยุด แล้วเราก็คิดว่าแค่นี้ก็พอละเดี๋ยวเราสร้างตึกขึ้นมา100ชั้น เราคงพอนึกภาพออกนะครับว่าแล้วจริงๆเนี่ย อาคารของเราเนี่ยนะครับ กับรากฐานที่เราสร้างไว้เนี่ยมันจะรองรับความแข็งแรงของอาคารความหนักของอาคารของเราน้ำหนักของอาคารของเราเนี่ยได้ขนาดไหนซึ่งคุณหมอเชื่อเลยว่าถ้าเรานึกภาพ เราเองเราก็ไม่มั่นใจแน่นอน เราคงไม่มั่นใจด้วยซ้ำไปว่าเราจะกล้าเดินเข้าไปในอาคารแห่งนี้หรือเปล่า มันจะพังลงมาตอนไหนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยความมั่นใจของเราเนี่ย มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราทำตามเงื่อนไขเราทำในสิ่งที่มันถูกต้องเราทำในสิ่งที่มันเป็นความจริง เสาเข็มเนี่ยก็เปรียบเสมือนผู้นำในองค์กรของเรา ยิ่งเรามีจำนวนเสาเข็มเยอะมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งเป็นตัวบ่งบอกให้เราเห็นนะครับว่านั่นคือความแข็งแรงในองค์กรธุรกิจของเรา แต่ความมั่นคงและถาวรในองค์กรของเราเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนเสาเข็มที่มันตอกลึกลงไป ความลึกที่เราจะต้องตอกลงไปตามมาตรฐาน มันก็คือแนวคิดในการสร้างธุรกิจที่เกิดขึ้นในตัวผู้นำในองค์กรของเราที่เขาจะมีความชัดเจนในการสร้างธุรกิจเอมสตาร์อย่างถูกต้องนั่นเองและนำพาองค์กรของเขาเนี่ยให้สร้างธุรกิจเอมสตาร์ให้ประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกับเขา การประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับมันมีปัจจัยแล้วก็มีรายละเอียดต่างๆมากมายแต่ว่า4ข้อนี้อาจจะเป็น4ข้อที่จะทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสกลับมาพิจารณาเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนตัวเราเองให้เราเนี่ยเข้าใจหรือว่าตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้นำแบบมืออาชีพ ให้เราเนี่ยได้เข้าใจเงื่อนไขของความสำเร็จอย่างลึกซึ้งและถูกต้องให้เราทำงานด้วยหัวใจอย่างผู้ชนะไม่หยุดพักเร็วจนเกินไปถ้าเรายังไม่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ เพราะยังมีผู้คนอีกมากมายเหลือเกินนะครับที่เขารอคอยการดูแลรอคอยการทำงานร่วมกันกับเราเพื่อเป้าหมายความสำเร็จ คุณหมอเชื่อมั่นนะครับว่าทุกคนสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็ปรับตัวเองก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในธุรกิจเอมสตาร์ได้อย่างแน่นอนกับ 4 สิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณในธุรกิจเอมสตาร์สวัสดีครับ